คุณผู้ชมเรื่องบ่อนฮะวันก่อนเราก็เล่าไปที่นู่นที่นี่นะฮะคราวนี้ไปที่กาฬสินธุ์ฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไปฮะชาวบ้านรู้ทุกคนรู้แต่เจ้าหน้าที่จะรู้ไหม
อืม เออ
และเมื่อเจ้าหน้าที่รู้แน่นอนฮะปล่อยเฉยไม่ได้ฮะนี่ฮะไปดูคลิปที่เจ้ามือแล้วก็นักพนันชายหญิงนี่กำลังล้อมวงกันเล่นการพนันเลยฮะคุณผู้ชมอ่ะกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลยไม่รู้ใครกำลังดวงขึ้นนะคุณผู้ชมฮะแต่พอเจ้าหน้าที่เข้าไปเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมปรากฏไม่มีใครดวงขึ้นนี่ฮะพอเจ้าที่มาปุ๊บทุกคนดวงถึงคาดดวงตกทุกคนฮะอันนี้
นั่น นั่น วงแตก
ทุกคนวิ่งกันกระเจิดกระเจิงเลยคุณผู้ชมฮะแต่สถานที่มันแคบเห็นไหมฮะวิ่งกันไปวิ่งกันมาสุดท้ายเห็นไหมฮะเจ้าหน้าที่ก็รวบไว้แบบเนี้ย
ไม่รู้จะไปไหนอ่ะ
ไม่รู้จะไปไหนฮะมันตันครับคุณผู้ชมพร้อมกับยึดของกลางเอาไว้ได้หลายรายการเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ
โอ้
ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับและที่สำคัญบ่อนแห่งเนี้ยแม่เคยโดนจับไปรอบหนึ่งแล้วนี่คือการ return นะกลับมาเปิดบ่อนรอบสองและที่สำคัญมีรถเข้าออกเป็นจำนวนมากด้วยแหมมันก็เลยเป็นที่สังเกตสังกาของชาวบ้านนะจนชาวบ้านเขาเลยไปร้องเรียนนะบอกว่าคุณตำรวจ ช่วยมาดูที่นี่หน่อยที่นี่ทำไมมันผิดปกติแบบนี้ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์อ่าอีกจังหวัดเอ่ออยู่ยังอยู่ที่กาฬสินธุ์นะคุณผู้ชมฮะไปลงพื้นที่ตรวจสอบร้านอาหารแห่งหนึ่งครับในเขตติดต่อเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์กับเทศบาลตำบลโพนทองหลังโซเชียลแชร์ภาพบอกว่าที่เนี่ยน่าจะมีการลักลอบเล่นการพนันและพอเปิดประตูเข้าไปแม่คุณผู้ชมฮะ มันละเขาก็บอกว่ามันร้านอาหารนะคุณตำรวจมันจะมีที่ไหนเราโต๊ะโต๊ะเห็นไหมล่ะโต๊ะเล่นการพนันไม่มีนี่โต๊ะเอาไว้รองรับแขกเอาไว้ให้ลูกค้ามากินข้าวเนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็คืออย่างที่เห็นพอเปิดเข้าไปชาวบ้านบอกที่นี่เขามีการลักลอบเล่นการพนันนะแต่พอเปิดเข้าไปมันเป็นที่โล่งและบริเวณด้านหน้าเนี่ยจัดเป็นห้องครัวถัดเข้าไปเป็นส่วนของร้านอาหารแล้วก็หอพักห้องเช่าซึ่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วพอตรวจทั้งหมดมันไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่จัดเป็นสถานที่สำหรับการเล่นการพนันพอสอบถามเจ้าของร้านบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมเมื่อวานลูกค้ามากันเยอะจังเลยรถจอดกันเยอะอ๋อ เมื่อวานลูกค้ามาร้านกันเยอะก็เลยเห็นว่ามีรถยนต์หลายคันมาจอดด้านในแล้วความจริงเนี่ยมีลูกค้ามาจัดงานเลี้ยงแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารบางคนก็ร้องเพลงซึ่งเป็นเรื่องปกติทางร้านยืนยันบอกเลยที่เห็นเนี่ยไม่มีการจัดการเล่นการพนันอย่างแน่นอนอ้าวก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมฮะแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่เราเล่าไปก่อนหน้านี้อันนั้น
ชัดๆเลย
ใช่ ชัดๆนะฮะคนละที่กันนะครับผมตรงนี้ครับ
ค่ะ